เดี๋ยวมาขาย MX คันนี้ครับ นูโว MX ตามสภาพนะครับ ตามที่เห็น ก่อนจอดรถสตาร์ทติดใช้งานได้ครับ ตอนนี้ไม่มีคาบู ไม่มีแบตครับ แล้วก็กุญแจหายด้วยครับ ขายตามสภาพก่อนนะครับคันนี้ ชุดข้างมีให้ครับ เพิ่มเอา ชุดข้างครับ ตอนนี้ถอดออกหมดแล้ว ก็ถ้าจะเอาก็เพิ่มให้ได้ครับ นี่ครับภายใน ชุดสีสวยมากครับ ไม่มีแตกห่างเลย ผมเปิดราคาอยู่ที่ 2,000 ครับ รับเอง 2,000 บาท รับเองเลย ตามสภาพไปก่อนครับ ขายเป็นอะไร มาดูได้ครับ อยู่ที่อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ครับผม เบอร์โทร 0883575300 ครับ